Four, three, two, one.
ครับท่านผู้ชม ตอนนี้นะฮะอยู่กับผมวิสาดมาสเตอร์นะฮะ เราก็มาอยู่กันในเกม Team Fortress เลยนะฮะ เสียงหายไปไหนอะ โอเคนะมีเสียงอยู่ ตอนนี้ก็อยู่กับน้องของผมนะฮะ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยสิ อาร์ต
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย ตอนนี้นะฮะเราจะทำการจอยเกมนะฮะ เฮ้ย จะจอยเกมเฮ้ย เออ งั้นเราเอาเอาตรงนี้เอาแล้วกันนะฮะ ถ้าจะง่ายกว่านะฮะ จอยเกม โอเค อ้าว อาร์ตเปิดเซิร์ฟเองเหรอ ไม่เห็นจะจอยได้เลย มันจอยไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเลือกเซิร์ฟใหม่ดีกว่า อาร์ตเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมตัวจอยเกม โอเคมาก่อนเลย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกด shift กับ Tab อย่าพิมพ์ อาร์ ที นะฮะ โอเคนะฮะ วันนี้เราจะมาให้ทุกท่านเห็น อ๋อ ต้องปรับตรงนี้ก่อนนะอ่า เฮ้ย อย่าเอา เอ็ม วี เอ็ม ยังไม่อยากเล่นด่านหุ่นยนต์นะฮะ ตอนนี้เราจะมาเล่นกับคนนี้เลยครับ เปิดมาก็เล่นแบบไม่ธรรมดาเลยฮะ เล่นบอลลูนเลสนะฮะ โอเคอาร์ตจอยเกมมาเลย ตอนนี้นะฮะ ในการถ่ายครั้งนี้นะฮะ จะให้น้องผมนะฮะ เป็นพวกเดียวกันก่อนนะฮะ ถ่ายไปสักพักสักครึ่งคลิปนะฮะ อาจจะประมาณว่าเป็นศัตรูนะฮะ
โอ้ทำไมอ่ะ
เพราะว่าไม่มี เดี๋ยวมันจะไม่หนุกนะฮะ จะได้ฆ่าฆ่าฟันกันแบบซาดิสหน่อยนะฮะ อย่างนี้เลยทีเดียวเชียว โอเคนะอาร์ต โอเค ช้าไปแล้ว โอเคแล้ว จบ
โอ้ยมันบอก
ฮะ อะไร
เดี๋ยวก่อน
โอ้ ไม่ได้แล้ว สวยแล้ว คอม คอมน้องผมแม่งเรื่องมาก ออกออกออก อุ้ยเซ็งจริง คอมเรื่องมากตรงนี้แหละ ต้องเอาใหม่แล้ว เร็ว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  ไม่แบ็คลิสไม่แบ็คลงแบ็คลิสแล้วเอาใหม่เลย เอา map เอ่อ เลือกก่อนนะฮะ อ่า แบบนี้นี่ ใหญ่ดี อาร์ตจอยมาเลยอะอาร์ตจังหวะนี้ จังหวะนี้ฮะ แหมตอนนี้กำลังเห่อของใหม่นะฮะเป็นแผ่นไม้นะฮะ แผ่นไม้บนซอเมดิกนะฮะ ถ้าวันไหนมีเวลาว่างก็จะมาเอาทำเอาวิธีทำลง YouTube
โอ้โห โทษเหลือขีดสุดท้ายแล้วอ่ะ
น้องผมมันน้องผมมันโกงนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมครับดูไว้ก่อนเลยครับ
อยู่อยู่มันพุ่งมา
น้องแม่งเถื่อนนะฮะแม่งเข้าเกมไปแล้วเรียบร้อยครับ จะเข้าจะเข้าทีมอะไร ตอนนี้มันอยู่ทีมฟ้านะฮะเรากำลังจะจอยเกมทีมฟ้านะฮะระหว่างที่เรากำลังโหลดตรงนี้เราก็ได้ส่งเข้าเกมแล้วนะฮะ ทีมฟ้านะทีมฟ้า เฮ้ยเปิดมาก็เต็มที่เลยเว้ย เดี๋ยวขอเข้าเกมก่อน ฟ้า โอเคนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้นะฮะเราจะไปทำความรู้จักกับน้องของผมกันนะฮะ
เฮ้ยค่อยออกมาบอก
อาร์ตอยู่ไหนวะ อาร์ตแม่งอยู่ โอ้แจ่มว้าว นั่นไงครับอาร์ตมึงไปไหนมึงไปไหน ตอนนี้นะฮะ เสียงคอมอาร์ตค่อนข้างจะดังนะฮะอาร์ตช่วยเบาเสียงหน่อยดิ เออดีมาก ตอนนี้เราได้ เราได้กลายสภาพเป็นหุ่นยนต์แล้วนะฮะ
เพื่อความเร็วไม่มีเกียร์ตามข้าจะไป
สวัสดีครับ นี่คือมนุษย์หุ่นยนต์ครับ
แล้วไง
โอ้โห
แล้วไง
เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเป็นหุ่นยนต์นะฮะมันจะเป็นได้แค่บางเซิร์ฟหนึ่งทีฮะสวัสดีเร็วกดกด control เลยสวัสดี กูไปละ เฮ้ยไพโลหัวหาย
แล้วไงอ่ะแล้วไงอ่ะ
เปลี่ยนตัวดีกว่า
แต่ไม่สบายอ่ะ เออ
ใคร ใครใครเราบอกให้หน่อย
มาเลยนะฮะ อาร์ตปิดอาร์ตเบาเสียงดิ
เรียกขนม
โอเคนะฮะ แต่การกระทำเช่นนี้ฮะ ทำให้เต็มที่เราคืบหน้าไปได้ด้วยดี ต่อไปเราจะทำการติด dispenser ไว้ โอเคนะฮะเออเมื่อกี้เผลอเงียบ โอเคนะ จังหวะนี้ครับอ้าอ้าหนึ่งทีหนึ่งทีจังหวะนี้ จังหวะนี้ครับอัพเต็มที่ไปแล้วครับจังหวะนี้อือหือ เออ หนึ่งทีเนี่ยหนึ่งทีเอาไม่ต้องไม่ไม่เกิด โหตอนนี้เซิร์ฟแหลกมากนะฮะ ไอ้หนึ่งที ระวังนะเพื่อนมี spy อยู่แถวนี้แหละนะ เออ
เออเดี๋ยวเดินยึดแล้วหาแล้วเออ
ฮะ
ยึดไปอ่อนไม่ขึ้นไหนเลย เออมันแก้มันยึดเราแน่เลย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 
อู้จังหวะนี้ไส้แตกไปแล้วครับ เออไอพวกนี้ก็พูดมากมากเลยนะฮะ ตอนนี้คงต้องขอหุบปากทุกคนในเซิร์ฟก่อนนะฮะ โอเคฮะหุบปากหมดเลยฮะ แม่ปกติเล่นใน Windows ฮะไม่ได้เล่นใน Mac นะฮะ เลยอาจจะเคลื่อนไหวได้ไม่ค่อยคล่องแคล่วนะฮะ อู้ จังหวะนี้ครับเรียบร้อย อนาถติปฏิแสงเลย หนึ่งลูกครับจังหวะนี้ หนึ่งทีโอ้โห ไปเลยนะฮะ ตอนนี้ทำไมคนมาแลมันเยอะอย่างนี้ คนมันเยอะฮะต้องเข้าใจมันเลยแหลกนะฮะ หมอมึงทำอะไรหมอ หมอไปไหนอ่ะ อยู่ข้างหลังมึง นิ้วใคร นิ้วที่ไว้นะพุทธกูไปเลย นิ้วไว้นะอาร์ต จังหวะนี้ครับมาแล้วครับจังหวะนี้จังหวะนี้โอ้โหเป็นไงครับอือหือ เทปเทปฟอร์ดเทปฟอร์ดเหรอโอ้โหตายไปพร้อมกันเลยครับ หลักสูตรของเรานะฮะไม่ไม่ลิขสิทธิ์แบบใช้ได้เขามีชื่อว่าหลักสูตรพลีชีพเพื่อชาตินะฮะ ทำให้ทั้งโลกรู้เลยนะฮะจังหวะนี้ อุ้ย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 เกือบ จังหวะนี้ครับไปแล้วไปบวกกันไปแล้ว เอ็กซ์ ทู Spy เอ็กซ์ ทู Spy เอ็กซ์ สอง Spy ไม่นะมันรู้เลยนี่ จังหวะนี้ครับเป็นไร อืม อยู่ข้างหลังมึง หิวนะ ตามมาโอเวอร์เลย ตามมาอย่าขาดล่ะ ทำอะไรจ้าหลานน้อยทำอะไรเหรอหนูน้อย ทำอะไรทำอะไรทำอะไรหลานเนย แคปกันอาร์ตเข้ามาแคปเร็ว จังหวะนี้ครับหลบได้ครับจังหวะนี้โอ้มีฝีมือในการหลบหลีกอย่างมากนะจังหวะนี้ครับเอาหลบหลบหลบแล้วครับหลบหลบโลกครับหลบโลกครับตู้มไปแล้วครับจังหวะนี้โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้ยเมาส์หลุดเมาส์หลุดเดี๋ยวผมขอปรับปรับภาพก่อน
ไม่มีหน้ามันมีแต่
อุ้ย เดี๋ยวนะฮะ หลังจากที่เราได้ add add the time แล้วนะฮะ เราก็ขอปรับวิดีโอ Display mode full screen นะครับ apply ครับ โอเคฮะระหว่างนี้ ระหว่างที่มันกำลังยิงเกมนะฮะเราก็
ไอ้มาไม่
อุ้ยทีมเราก็ได้แพ้ไปแล้วครับ ระหว่างที่เรากำลังดูเกมเราก็ได้แพ้มาแล้วพี่ตาย ตายไปแล้วครับ เราตายไปแบบไม่รู้ตัวนะฮะจังหวะนี้
พี่ก้องทำอะไร
ปรับภาพอยู่ มาเลย
ตายหมด
ตอนนี้นะฮะน้องผมบอกว่าเกมกำลังจะเปลี่ยนแมปแล้วนะฮะระหว่างนี้ก็เสือกปรับภาพพอดีนะฮะ เกมเลยค้างเลยครับโอ้โห มันต้องเปลี่ยนแมปกับน้องนะพี่ ผมดิ้นเลยอะไรเลยเนี่ยฮะ แต่ว่าตอนนี้นะฮะเราโคตรจะร้องไห้เลยนะ
อ่าผมโหลด นี่ผม
เออเรื่องของแกเหอะตอนนี้นะเรากำลังจะซวยแล้วนะ เพราะว่าคอมผมกำลังจะค้างนะฮะแล้วเราก็จะตัดคลิปยังไงนะฮะ หรือได้ก็ไม่รู้นะฮะอาจจะตัดอะไรก็ได้ ไม่ได้อยู่ โอเค
โอ้นี่อะไรเอ่ย
ที ที อาร์ ก็คือ อี เมลนะครับ เพื่อให้มันเดิน กด E แล้วกดตัว P อ่านได้ โอเคนะฮะตอนนี้น้องผมได้เข้าไปในเกมแล้วนะฮะ
พี่ก้องไม่อยู่
เราไม่ต้องการให้จอยเกม สวยเลยครับตอนนี้เราใช้แม็กเราจะให้ใครจอยเกมหรือว่าเราจะจอยเกมใครไม่ได้เลยครับอาร์ต ต้องเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วอาร์ตเพราะว่าเซิร์ฟนั้นพี่เข้าไม่ได้
อะไร
เพราะว่าแม่งโกง
เสียงดัง
อย่างมันดังเกิน
อยากฟังเสียง
อ่าตอนนี้เราได้เลือกเซิร์ฟแล้ว ตอนนี้วันนี้คงต้องขอลาแล้วนะฮะเพราะว่า อะไรนะ
ตามไม่ได้อะ
โอเคนะตอนนี้เรากำลังจอยเกมอะไรไม่ได้นะฮะเราจึงต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะฮะ นะฮะสวัสดีครับ สวัสดีครับ